หนึ่งนาทีกับกปถ.
รถยนต์ที่มีระบบที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านั้นอาจประสบปัญหาหน้าไวเพราะรถนั้นถูกออกแบบมาให้ล้อขับเคลื่อนและล้อบังคับเลี้ยวอยู่ด้วยกันทำให้ปรับแต่งทิศทางของพวงมาลัยได้ง่ายและรวดเร็วเพราะฉะนั้นถ้าใช้ความเร็วสูงในการเลี้ยวหรือเข้าโค้งรถอาจเหวี่ยงออกนอกเส้นทางทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงนอกจากนี้ยังทำให้รู้สึกว่ารถหลุดโค้งไปทางด้านขวาและเป็นสาเหตุของการขับกินเลนรถคันอื่นเพราะความตกใจของคนขับดังนั้นก่อนการเข้าโค้งต้องลดความเร็วผ่อนคันเร่งและเริ่มเร่งความเร็วตั้งแต่กึ่งกลางโค้งประคองพวงมาลัยไปตามโค้งและใช้ความเร็วให้เหมาะสมและสัมพันธ์กับสภาพถนนไม่ควรใช้ความเร็วสูงไม่หักพวงมาลัยและเหยียบเบรกกระทันหันเพื่อลดปัญหาหน้าไวของรถที่มีระบบขับเคลื่อนด้วยล้อหน้าครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม